สวัสดีจ้าพี่น้อง เราไปตลาดอาหารป่ามาวันนี้ มีหนังวัวต้มแล้ว พริกจ้า หนังวัวนี่ 50 บาทเนาะ พริกนี่ 40 บาทนะหมดนี่ ตอนนี้แบบว่า เพิ่นอันนี้แหละเนาะ หมดฝนแล้วก็งามขึ้นมาจ้ะ ตอนหน้าฝนนี่ก็คือแบบได้แต่พริกเน่าพริกบ่งามพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แบบสวยแล้วเนาะ เป็นตากัดกินกับแหนม ส้มปลา ส้มปลาตองเนาะจ้ะ แล้วก็ขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กจ้ะ ขี้เหล็กรอบนี้กะเหมือนจะดอกเยอะ ข้อยก็เอามานั่งเด็ดก้านแบบว่า มีแต่ก้านแข็งๆ พี่น้อง เขาเจ้าต้มมาเรียบร้อยแล้ว ก็บ่แม่นว่าสิกินได้เลยเด้ แต่ใบนี้ค่อนข้างจะแข็งแล้ว แต่อิ๋วก็จะใส่ไปเลยเนาะ เพราะว่ามันมีหน่อย น้ำใบย่านาง ผักเว้าม่วนหรือว่าผักขานั่นแหละจ้า อันนี้ก็คือเป็นต้นหอมกับใบแมงลักเนาะจ้า หรือว่าผักอีตู่ ลืมหอยพี่น้อง มีหอยด้วย หอยนี่ก็ 50 บาท หนัง 50 พริก 40 อันนี้ 20 ขี้เหล็ก อันนั้นน่าจะ 10 บาท แล้วก็ผักขาบ่รู้จักบาท ทั้งหมด แล้วก็นี่เบิดนี่ แล้วก็มีอันหมากลิ้นฟ้า หมากหนึ่ง 20 เนาะจ้ะ ทั้งหมดนี่ก็ 200 กว่าบาท แล้วก็มีหมกไข่ปลาสองหมก 30 บาท หมกละ 15 บาท แปแลแซ่ นี่จ้า มันสิตำแหลกอยู่บ่ใบมันนี่ ก้านดอกเพิ่นน่ะ ดอกเพิ่นก็เด็ดมาก็เด็ดแบบ ทุกเทื่อเนาะจ้า อันที่ซื้อขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กเขากินนะ แต่ว่านานๆ กินที ซื้อกินทีนะ อยากอีหลีอีหลอจั่งซื้อมากิน เพราะว่าหยังว่าติ ส่วนมากเขาจะเอาแบบ เขาก็สิเอาใบแก่ปนมาให้เฮานำนะจ้า อิ๋วก็เลยแบบถ้าไม่อยากจริงๆ ก็จะไม่ซื้อกินเนาะจ้ะ เอามาเฮาก็ต้องมาเด็ด อย่างดอกเนี่ย ยิ่งเอาดอกมันมาเพิ่นก็สิหักแบบก้านแข็งๆ มาใส่นำ ไผสิกินได้เนาะพี่น้อง เห็นแต่ว่าก็ได้ หมากลิ้นฟ้าก็หน่วยละ 10 บาท ก็เลือกเอาลูกเล็กมาเนาะ เอาลูกใหญ่ก็กลัว ย้านมันแก่นะจ้ะ นี่พริก 40 บาทนะนี่ ซื้อมาสองถุง ถุงละ 20 หรือเปล่า บ่ได้ถามราคา ราเคอ ได้หยิบเอา หยิบเอา ซื้อมาทั้งหมดก็น่าจะ 200 กว่าบาท 240 50 นี่แหละจ้ะ นี่จ้า นานๆ กินที อ่อมขี้เหล็กก็จะใส่หัวหอยนำเนาะจ้า แล้วก็ใส่หนัง ตอนแรกก็จะใส่กระดูกอ่อนใบพายด้วย แต่ไม่เป็นไร ใส่แค่นี้แหละ นี่ก็หลายแล้วเนาะจ้า แกงเทื่อเดียวกินแบบประมาณ <laughs> ได้ 3-4 มื้อพู้นละจ้า หรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะ เอาออกมาอุ่นกินอยู่นั่นแหละ ว่าแกงครั้งเดียวแล้วเราก็แบบ นานกว่าเราจะแกงเนาะ กินเทื่อเดียวก็เซาอยากแล้วจ้า มีไข่มดแดงใส่แฮงคักจ้า อ่อมขี้เหล็ก เอ้า แฟลชดับแล้ว ไปก่อนจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อ ลงคลิปหยังไปก็มิดจี่หลีคือเก่าจ้า